ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อีซูซุนะครับมิวเซเว่นคันนี้ก็มาทำการเปลี่ยนเรื่องของช่วงล่างนะครับเช็คช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับเบื้องต้นเราก็ทำการเจียจานนะครับเจียจานทั้งสี่ล้อเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับ ด้านหน้าก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ก็มีรอยสึกแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ข้างหน้าให้จับจานเหมือนเดิมครับก็อ่า ลูกหมากนะครับคันชักคันส่งครับตัวล่างนะครับโอเค อย่างนี้นะครับเปลี่ยนมา ก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ลูกปืนนะครับแล้วก็ถ้วยนะครับทุกอย่าง นะครับแล้วก็ล้าง flushing น้ำมันเบรกนะครับตัวนี้ ก็ได้ใสแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเป็นการ service ช่วงล่างนะครับของนะครับอีซูซุมิวเซเว่นคันนี้นะครับเจียจานทุกใบเลยนะครับ ข้างหน้าและหลังครับ ผ้าเบรกจะเป็นเน็กเตอร์แท้นะครับเนี่ยโอเค โอเค นะครับ วันนี้นะครับ โอเคก็เปลี่ยนชุดนะครับเป็นการ service ช่วงล่างให้กลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากทำการนะครับ service ระบบช่วงล่างแบบนี้นะครับว่าจะเป็นผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ลูกปืนล้อนะครับเกียร์จานนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกแท้นะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับสวัสดีครับร้าน denmodefy rayong ครับวันนี้ลูกค้านำรถ อีซูซุมิวเซเว่นนะครับมาทำการตรวจเช็คสภาพนะครับ นี่ครับเป็นการตรวจเช็คระยะนะครับ ก็นะครับเราทำการเช็คห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องของเหลวนะครับช่วงล่างนะครับห้องโดยสาร นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับที่มีส่วนสัมผัสกับพื้นแล้วก็ห้องโดยสารนะครับเพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างใช้งานหนักแล้วก็เดินทางบ่อยนะครับก็การตรวจเช็คระยะเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อความปลอดภัยของนะครับลูกค้านะครับโอเควันนี้ไว้ใจมาที่ร้าน denmodefy rayong ให้ทำการตรวจเช็คสภาพให้นะครับโอเคครับก็อันไหน ซ่อมได้ก็ซ่อมครับอันไหนก็ซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนครับตามอา อายุเวลาการใช้งานของรถนะครับก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการนะครับเช็คระยะนะครับเปลี่ยนซ่อมนะครับของ อีซูซุ มิว เอ็กซ์ คันนี้นะครับ ครับแล้วก็ทำการเช็คแล้วนะครับปรากฏว่านะครับบูชนะครับลูกหมากปีกนกตัวล่างนะครับมีอาการสึกหรอนะครับ แล้วก็ ก็ทำการเจียจานเบรกเปลี่ยนผ้าเบรกทั้งหมดนะครับ แล้วก็น้ำคูลแลนต์นะครับ โอเคครับก็ทำการอาเจียนะครับ ฝาครอบดุมหลังนะครับฝาครอบเบรกนะครับ แล้วก็ทำการนะครับเจียจานเบรกนะครับ ตรงนี้นะครับเนื่องจากมีรอยสึกนะครับผ้าเบรกกับ จานนะครับไม่ค่อยจับกันนะครับมันก็ทำใหม่นะครับให้ ผ้าเบรกแล้วก็หน้าหน้าหน้าสัมผัสของนะครับจานเบรกนะครับเท่ากันนะครับอันนี้ก็ฝาครอบนะครับนี่นะครับเป็นดำครับหน้าหน้าดิสหลังดำนะครับตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับ เป็นเนกเตอร์แท้นะครับทนความร้อนได้หกร้อยองศานะครับ แล้วก็นะครับ บูชนะครับคันชักคันส่งนะครับ ลูกหมากนะครับแล้วก็ลูกปืนล้อนะครับ โอเคนะครับก็เปลี่ยนยกชุดช่วงล่างเลยนะครับสำหรับ มิวเซเว่นคันนี้ครับ โอเคเราก็ทำการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ปืนล้อ ครับ ก็ใช้เป็นน้ำมันของเบโบแท้นะครับโอเคนะครับเติมลงไป ครับน้ำมันเบรกดำมาก
ดำปรีอ่ะ